ส่วนเฟิง เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าป่วยหลังจากงานล่าสัตว์กัน ตะลึง ข้าเฝ้าท่านทุกวัน เลยดูออกว่าท่านป่วยอยู่ มีอะไรอย่างนั้นเหรอเสด็จอา <laughs> เช่นนั้นอย่าได้บอกใคร จะได้ไหม อาไม่อยากให้คนอื่นต้องเป็นห่วงน่ะ ยิ้ม ข้ารู้ว่าเสด็จอาไม่อยากรบกวนให้คนอื่น วางใจ ข้ารับรองว่าจะไม่บอกใคร จำใจ ดีมากเด็กดี ตอนบ่าย เฮ้อ องค์หญิงเหอซัวไม่ดีกับเราเกินไปหน่อยเหรือเพคะ ข้าเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ว่าจะเป็นเช่นนี้ หากรู้จักนางไวกว่านี้แล้วก็คงจะได้มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นอีกนะ อุ้ม แต่ในวังอันตรายกว่านอกวังนัก ถ้ามีอะไรผิดปกติกับผ้านี้ล่ะ กังวล ไม่หรอกมั้ง ข้าว่าองค์หญิงเหอซัวน่ะ ดูจะเป็นคนดีจะตายไป <laughs> ส่ายหัว อีกอย่าง ถ้ามีอันตรายจริงๆ ก็ยังมีเสี่ยวจิวอยู่นี่นะ ยิ้มอย่างมีเลสไน ชิ ข้าไม่ได้ว่างที่จะมาเฝ้าเจ้าอยู่ทุกวันสักหน่อย แต่ท่านเพิ่งพบกับองค์หญิงเหอซัวครั้งแรก นางเอาของมากมายมาให้ท่านเพื่อหวังอะไรกันนะ ไม่คลายสงสัย คงอยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่สะใภ้ละมั้ง ครุ่นคิด เอ๊ะ วะ จะล้มแล้ว องค์หญิง มับ อยู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น ทำไมไม่ระวังเลย อะท่านอ๋อง เขินอาย โชคดีที่ท่านอ๋องอยู่ตรงนี้พอดี ไม่อย่างนั้นคงได้ล้มหน้าทิ่มไปแล้ว อิงเอ๋อ เอ๊ะส่วนอยู่ เสด็จอากับอิงเอ๋อเข้ากันได้ดีเชียว เอาตัวขวางไว้ แน่นอน ข้ากับท่านอ๋องสนิทกันอยู่แล้วนี่นะ <laughs> อิงเอ๋อ พวกเราถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว แม้ว่าอยู่ข้างนอกเสด็จอาเป็นท่านอ๋อง แต่อยู่ในวังเขาเป็นเสด็จอาของข้า มอง ใช่ไหมพะยะค่ะเสด็จอา <laughs> ยิ้มค้าง ใช่แล้ว ถ้าหยุนอิ่งไม่ถือสา ต่อไปก็เรียกข้าว่าเสด็จอาก็ได้นะ ผ่อนคลาย เสด็จอา ทำไมรู้สึกแปลกๆ ข้าว่าพวกเจ้าน่าจะมีเรื่องต้องคุยกัน งั้นข้าไม่รบกวนพวกเจ้าแล้วล่ะ ไว้วันหลังเราค่อยนัดเจอกันนะ เชิญเสด็จอา ไม่รู้ทำไมถึงได้รู้สึกว่าท่านอ๋องมีท่าทีไม่ค่อยมีความสุข โป๊ก ยังจะมีใจไปห่วงคนอื่นอีกนะ เจ้าไม่ดูหน้าคนรักเจ้าบ้างเลย ตอนนี้ดำเป็นก้นหม้อแล้วล่ะ <laughs> ไม่ดอกมั้ง ส่วนอยู่กำลังหึงอยู่อย่างนั้นแหละ มอง เข้าใกล้ ส่วนอยู่ เจ้ากำลังหึงข้ากับเสด็จอาอย่างนั้นเหรอ ข้าหึงเจ้าแล้วจะทำไม สีหน้าไร้ความรู้สึก แต่นั่นคือเสด็จอานะ ในหัวเจ้าคิดอะไรอยู่ล่ะ ข้าไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นแหละ หยิบมา หันกลับ ข้ารู้แต่ว่าเสด็จอาก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน เสี่ยวจิวพูดถูก แต่ว่า <laughs> แต่มีบางเรื่องที่มีแค่เราสองคนเท่านั้นนะที่สามารถทำได้ คนอื่นไม่สามารถทำได้ ฮะ อิงเอ๋ออยากทำอะไรกับข้าอย่างนั้นเหรอ หันกลับไป <laughs> หยวนหยวน กลับตำหนักเตรียมมันหวาน เพคะ ยามค่ำณสวนในเชียนหยุนซวน รอแป๊บนะ อีกเดี๋ยวก็จะได้กินแล้วล่ะ ที่แท้เจ้าก็พูดถึงก็คือสิ่งนี้อย่างนั้นเหรอ เฮ้อ <laughs> เจ้าคิดว่าข้าหมายความว่าอะไรเหรอ ยิ้มเจ้าเล่ห์ รอวันที่เราได้แต่งงานกัน เจ้าก็จะรู้เอง เอ๊ะ ส่วนอยู่ เขาคิดว่าข้าเป็นหญิงสาวใส่ซื่อสินะ เขินอาย เมื่อก่อน ข้าดูมาก็ไม่น้อยนะ หยุดคิดเดี๋ยวนี้ อุจจาตาข้ามาก ห้ามลามก เอ๊ะ โป๊ก คิดอะไรอยู่